เครื่องตัดหญ้ามีอาการสั่นแบบนี้ ให้ทำการดับเครื่อง แล้วหงายเครื่องตัดหญ้าขึ้น แล้วดูที่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับใบมีดใส่ลงไปไม่ตรงนะครับ ที่ด้านข้างจะมีรูอยู่ ใช้ประแจหกเหลี่ยมหรือไขควง สอดเข้าไป แล้วหมุนใบมีดให้ล็อกไว้แบบนี้ จากนั้นไขน็อตตัวนี้ออก ดึงตัวครอบออกนี่นะครับ ใบมีดตัดหญ้าไม่ลงล็อก ขยับให้ใบมีดตัดหญ้า ลงล็อกให้พอดีนะครับ ใส่ฝาครอบลงไป โดยจะต้องไม่มีเศษอะไรหนุนอยู่นะครับ หมุนน็อตเข้าไปให้แน่น เมื่อแน่นแล้ว เอาตัวล็อกตัวนี้ออก สตาร์ทเครื่องยนต์ เครื่องตัดหญ้าของเราก็จะหายสั่นแล้วนะครับ นี่นะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยนะครับ ง่ายๆครับสำหรับวิธีแก้ปัญหาเครื่องตัดหญ้ามีอาการสั่น แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผม ชวนากร สวัสดีครับ